สวัสดีค่ะพบอีกครั้งกับดิฉันหมีแพนด้าน้อย ช่องข่าวภาคใต้ มาอ่านข่าวในวันนี้ โรงเรียนระทึก BRN วางระเบิดหวังก่อเหตุ เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2565 เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้รับแจ้งจากครู โรงเรียนปูลาเจมูดอ ตำบลศาลาใหม่ อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาสว่าพบวัตถุต้องสงสัย คล้ายระเบิด มีลักษณะเป็นปี๊บขนมปังวางอยู่ในห้องครัวภายในโรงอาหารของโรงเรียน จึงนำกำลังเข้าตรวจสอบ และประสานหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด หน่วยเก็บกู้และตรวจสอบวัตถุระเบิดเข้าเก็บกู้เรียบร้อยแล้ว จากการสอบถามเบื้องต้นพบว่านักการภารโรงนำเข้ามาพร้อมกับอาหารที่แม่ค้านำมาส่งให้ทุกเช้า คาดว่าผู้ก่อเหตุได้นำมาวางปะปนไว้ ซึ่งจุดที่มีการรับส่งอาหาร บริเวณศาลาหัวสะพานปูลาเจมูดอ ปกติแล้วจะเป็นเส้นทางที่ชุดสมาชิกอาสารักษาดินแดน คุ้มครองครู ต้องผ่านเป็นประจำ คาดว่าคนร้ายน่าจะหวังก่อเหตุสังหาร ชุดสมาชิกอาสารักษาดินแดนคุ้มครองครู รายละเอียดเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไป สำหรับวันนี้แพนด้าขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะคะ